และเราจะปิดท้ายท่านผู้ชม5ทุ่มเครื่องที่ผ่านมาบก,กจรก่อบังคับการตำรวจจราจรตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์บริเวณถนนรามิทาขาออกมุ่งหน้าบีนบุรีบริเวณจุดตัดทางยกระดับวัชรพลพบรถยนต์ฮอนด้าแอคคอรซึ่งปรากฏร,ร่างของนักสแสดงอิสระเจ้าของบทบาทตัวร้ายในะละครหลายช่องด้วยกันคุณต่อเรืองฤทธิ์นีท่านผู้ชมเข้ามาที่ด่าน มีลักษณะต้องสงสัยว่าจะเมาเรียกตรวจว่าแอลกอฮอล์ผ่านทางลมหายใจเบื้องต้น235มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์235มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็ขอให้ลงจากรถและตรวจสอบทราบว่าคุณเลืองฤทธิ์หรือคุณต่อมีรายงานว่าขณะเจ้าตัวอยู่ที่ด่านตรวจตำรวจเล่าให้ฟังว่า มีท่าทีไม่พอใจและโวยวายต่อว่าการปฏิบัติงานของตารวจจราจรไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนะคะตํารวจจราจรกลางจึงตัดสินใจควบคุมตัวคุณต่อส่งพนักง,งานสอบสวนสอนอบางเขนค่ะซึ่งระหว่างที่ไปอยู่ต่อหน้าพนักง,งานสอบสวนสอนอบางเขนก็ยังคงมีท่าทีโวยวายขัดขืนไม่ยอมปฏิบัติตามคําสั่งของเจ้าหน้าที่ประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะคะปฏิเสธไม่ลงรายมือชื่อก็คือไม่เซ็นรับทราบข้อหาใน,ในบันทึกจับกลุมเพราะมันส 235มิลลิกร,รัมเปอร์เซนไงไม่เซน็นใบตรวจวัดแอลกอฮอลด้วยพนักง,งานสอบสวนก็เลยพยายามอธิบายถึงข้อกฎหมายให้ทราบอะค่ะแต่ที่สุดก็คือคุณต่อก็อารมณ์เย็นลงสงบสติอารมณ์ได้แล้วก็ยอมเซ็นชื่อจากนั้นก็ใช้เงินสดประกันตัวไปสอง0 0บาทค่ะแล้วประสานให้ญาติมารับตัวกลับบ้านนัดหมายมา,าวันศุกร์พรุ่งนี้เพื่อจะนำตัวส่งฟ,องฟ้องสารมีนบุรีในข้อหาเมาขับจังหวะที่นักข่าวมาถึง ที่สอนอบอางเ,เขนใน้องไบตอนนั้นเริ่มท่าทีสงบลงแล้วค่ะแล้วก็พอเห็นนักข่าวเห็นกล้องคุณต่อรึองฤทธิ์ก็บอกผมไม่ได้โวยวายกับตํารวจนะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยไปดื่มมาใช่ไหมยอมรับว่าดื่มมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์แห่งหนึ่งแล้วก็ขับรถจะกลับบ้านย่านรามอินทราค่ะมไม่ได้โวยวายเลยถ้าทำ่เลยทำตามพวกพี่เขาดีผมไม่ไปเดี๋ยวถามตำรวจได้ที่เป็นผมโวยวายผมไม่โวยวายเลยนะ เหวราหว่ไม่ไหวอะไรเลยไม่ได่ดื่มผมอยู่แถวบ้านผมเองครับอันนี้เกี่ยวกับดื่มไม่ดื่มนะครับแต่มันเกี่ยวกับการที่แบบเราอยู่ใกล้หรือใกล้เราทําถูกกฎหมายหรืออะไรเงี้ยมันมันเราต้องดูแลตัวเราเองให้มันดีที่สุดถูกไหมฮะไม่เกี่ยวกับการที่เราจะแบบดื่มไม่ดื่มเราขับรถแบบไปไล่ชนชาวบ้านเราไปหาเรื่องชาวบ้านเรไม่เกี่ยวนะฮะแต่เราต้องดูแลตัวเองให้มันอยู่ในครอบคุมในตัวเองให้เพื่อให้มันแบบว่าเราตั้งสติดีเราจะกินมากกินน้อยหรือแล้วแต่ แต่บางทีมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเคารพกฎหมายของจราจรให้มันดีที่สุดถูกไหมฮะเราก็ดื่มมาเราก็ยอมรับเราก็ดื่มมาแล้วตรวจวัดเกินหน่อยนึงเราก็แบบโอเคเรายอมรับเลยเนี้ย <laughs> ก็จะขึ้นตามแบบเ,เราบัเป็นระโยชน์รหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับในสิ่งเราต้องทํานะคือ <c oughs> ไม่ใช่เราบอกโห oh, เราเมาเราแบบไม่ ai, <c oughs> ไม่ยอมรับเลย <c oughs> ไม่ไม่ใช่นะครับเราต้องเราต้องดูแลตัวเองให้มันโอเคพี่ต่อ235มิลลิกรัมเ่อเซนติเ 6มง22นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ